คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาเจอแหล่งน้ำนะครับนะ เดี๋ยวทีมงานนะครับจะได้ขุดบ่อน้ำไว้เพื่อไว้ใช้ในระหว่างที่เราอยู่ในป่านะครับ สามวันสองคืน เมื่อมาอยู่ป่าเราจะต้องขุดบ่อน้ำไว้เพื่อไว้ใช้ดื่มใช้ทำอาหารนะครับผม
โอ้งามเฮ้ยอย่างมึงบอกวงสวรรค์เลยอะ
ปูครับปู ตอนนี้เวลา เกือบสามทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับคุณผู้ชม
ทีมงานที่มาส่งเฮานะครับได้หายลับไปกับถนนหนทางแล้วนะครับผมจากนี้ไปก็เหลือแค่คนที่จะเดินทางไป นอนอยู่ในป่ากับเฮานะครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง Me ซะป๊ะอยู่นะครับผมวันนี้ภารกิจสำคัญครับเราจะเดินทางเข้าป่าเพื่อไปหาจุดที่เราจะทำฝายชะลอน้ำนะครับผมเป็นที่สำหรับสัตว์น้ำมากินในหน้าแล้งนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมานอนป่านะครับสามวันสองคืนนะครับผมเราจะใช้ชีวิตในป่ากันยังไงนะครับในป่าที่ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินมาได้สักพักใหญ่ๆนะครับแล้วก็พยายามจะหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการตั้งแคมป์นะครับผมเพราะว่ามันต้องเป็นที่ราบแล้วก็ไม่ชิดแม่น้ำเกินไปนะครับ เพราะว่าป้องกันอันตรายเวลากลางคืนเผื่อมีอะไรลงมากินน้ำนะครับผม อ๋อหน้านี้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาเจอแหล่งน้ำนะครับนะเป็นลำห้วยซึ่งมีน้ำคิดว่าน่าจะพอใช้สำหรับการอยู่ในป่าประมาณสามวันสองคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาทำเลที่ใกล้ๆแหล่งน้ำแต่ว่าไม่ชิดจนเกินไปเพราะว่าเราจะป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆหรือว่านักล่าที่จะลงมากินน้ำในตอนกลางคืนนะครับไม่ควรจะตั้งทำเลติดแม่น้ำจนเกินไปครับครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรามาเลือกทำเลที่ตั้งได้แล้วนะครับมันเป็นพื้นที่ราบกว้างเนาะซึ่งคิดว่าน่าจะปลอดภัยมากๆเลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือมันใกล้แหล่งน้ำครับผม ข้างล่างเป็นลำห้วยนะครับเป็นลำห้วยซึ่งเราสามารถใช้ในการอาบหรือว่าการกินการทำอาหารได้แต่ว่ามันไม่ชิดจนเกินไปเพราะว่ามันจะมีระยะห่างพอสมควรนะครับผม อ่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยครับเดี๋ยวนี้เราอยากเคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งๆนะครับเราก็ตั้งแคมป์กันที่นี่เพื่อปักหลักไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะไปดูสำรวจแหล่งน้ำว่าจุดไหนสมควรที่เราจะสามารถทำฝายชะลอน้ำเพื่อไว้ให้สัตว์ป่ากินในหน้าแล้งได้ครับผมทีมงานกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับเราจะปักหลักกันตรงนี้แล้วก็ไม้เศษที่มันหล่นลงมานี่เราจะเอาไว้ก่อไฟทำอาหารแล้วก็เอาไว้ในตอนกลางคืนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีทีมงานที่มาส่งสัมภาระก็คือลุงดีนะครับแล้วก็ถ้าใกล้ค่ำๆลุงดีแกก็จะกลับออกไปเนาะเหลือเพียงแค่สามคนครับผมรวมหนึ่งผมด้วยเนาะเดี๋ยวจะขอใจสถานที่ในการพักแรมตังโลกวิทูสังขตังโลกวิทู สิ่งที่ควรระวังอยู่ในการอยู่ป่านะครับก็คือแมลงมีพิษต่างๆนะครับมันจะอยู่ในบริเวณไม้แห้งที่อับชื้นนะครับเวลาเราไปงัดเอาไม้หรือว่าอย่างต่างๆนี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับเราอย่าหาเศษไม้แห้งๆนะครับต่อไม้แห้งๆเพื่อเอาไปทำ ฟืนในการก่อไฟนะครับในการทำอาหารหรือว่าก่อไฟในตอนกลางคืนเนาะ ทีมงานก็ขึ้นไปเอาไม้แห้งข้างบนแล้วก็โยนลงมาครับแล้วก็มาฮับกันช่วงล่างตอนไปครับอย่าลืมนะครับในการหาทำเลในการตั้งแคมป์หรือว่าทำที่พักนะครับให้อยู่ใกล้แหล่งน้ำแต่ไม่ชิดแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ที่พักของเราก็จะห่างออกไปพอประมาณครับ ต้องเคลียร์พื้นที่ให้โล่งที่สุดนะครับผม คือการเคาะไม้แห้งนะครับเพื่อให้แมลงมีพิษหรือว่าอ่าสิ่งต่างๆหรือว่าดินต่างๆนี่หลุดออกจากขอนไม้ที่เราจะเอามาทำฟืนนะครับผมเพื่อป้องกันเนาะสำหรับท่านที่จะทำที่พักด้วยการกางเต็นท์นะครับต้องพยายามเคลียร์ใบไม้แล้วก็เศษกิ่งไม้ต่างๆเพื่อให้มันโล่งเนาะเพราะว่าแมลงต่างๆเช่นแมงป่องหรือว่าตะขาบเนี่ยเขาจะไม่เดินผ่านที่โล่งนะครับผมครับผมคุณผู้ชมสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับในการที่เราจะอยู่ป่านั่นก็คือน้ำนะครับน้ำในลำห้วยใช้ได้ไหมใช้ได้ในการอาบหรือว่าทำกับข้าวเพราะมันต้องผ่านความร้อนเนาะแต่ว่าถ้าเราจะใช้ดื่มอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องขุดข้างๆลำห้วยนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันเป็นบ่อขึ้นมาแล้วก็ให้มันสามารถกรองได้เนาะมันจะสะอาดจากเชื้อมาลาเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะครับผมคือตังบนนะครับต้นน้ำนี่มันมามีสวนเนาะมามีสวนมามีให้อย่างก็แสดงว่าเราจะปลอดภัยจากสารเคมีที่มันตกค้างนะครับเพราะว่าไม่ได้มีภัยทำการเกษตรที่ต้นน้ำครับผม อันนี้คือจุดที่ทีมงานจะขุดบ่อน้ำไว้ใจนะครับผม แล้วก็แพนมาดูครับอยู่ข้างๆลำห้วยเลยนี่น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาคลิปที่เราไปเจอว่านอาถรรพ์ในป่านะครับผมอันนี้ก็คือลำห้วยเดียวกันที่เราไปครับแต่มันเป็นปลายน้ำลงมาแล้วเนาะที่เราไปตอนนั้นมันจะเป็นต้นน้ำครับหลังจากทีมงานขุดบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็หาไม้เป็นลักนะครับมาตอกไว้สี่ลักเพื่อว่าเราจะเอาไม้น่ะมาทำเป็นขอบบ่อเพื่อป้องกันดินที่มันจะทรุดลงไปในตอนกลางคืนนะครับผมนี่ครับจะใช้ไม้ไผ่ในการก่อตั้งแต่ลุ่มขึ้นมาเลยนะครับผมเพื่อป้องกันเวลากลางคืนเนาะเวลาน้ำมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะดินมันจะได้ประสุดลงมาจะทำให้น้ำขุ่นนะครับเราเดินทางเข้าป่ามาประมาณหลายชั่วโมงแล้วนะครับเนาะสิ่งที่จำเป็นตอนนี้อย่างมากก็คือเราจะต้องขุดบ่อน้ำนะครับขุดบ่อน้ำเพื่อไว้ใช้ดื่ม แล้วก็ใช้ทำอาหารแต่ว่าน้ำสำหรับอาบนั้นมันมีเยอะอยู่นะครับนะไม่แน่ใจว่าจะทำอาหารทันหรือเปล่านะครับเย็นนี้ถ้าไม่ทันก็จำเป็นจะต้องหาอะไรทานง่ายๆไปก่อนนะครับความจริงแล้วเราพกน้ำดื่มมาด้วยนะครับเนาะแต่ว่ามันจะสามารถอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งวันนะครับเมื่อมาอยู่ป่าเราจะต้องขุดบ่อน้ำไว้เพื่อไว้ใช้ดื่มใช้ทำอาหารนะครับผมเหตุผลที่ทีมงานจะต้องทำไม้ไผ่ขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะครับกลางคืนหรือว่าน้ำเยอะๆขึ้นมาเนี่ยขอบบ่อข้างๆมันจะพังลงไปนะครับเนาะพังแล้วก็จะทำให้น้ำขุ่นเดี๋ยวทีมงานก็จะวิทย์เอาน้ำขุ่นออกเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอครับผมจนกว่าน้ำเราจะหมดนะครับน้ำที่เราพกมาจะหมด น้ำมันก็จะใสขึ้นมาครับผมคุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยคือเรามาหลบร้อนมาอยู่ในป่านะครับนะแล้วก็อาศัยจังหวะเวลาเพื่อมาสำรวจแล้วก็มาทำฝายชะลอน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ให้สัตว์ป่าไว้กินในหน้าแล้งนะครับผมนะเพราะปีที่ผ่านมาเราก็เห็นกันอยู่ว่าน้ำมันแล้งนะครับส่วนอาหารนะครับเราไม่ได้มาทำคลิปเอาชีวิตรอดเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมอาหารมาด้วยแต่เรามีทีมที่เตรียมอาหารให้เราเนาะเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องการเตรียมอาหารครับก็จัดมาก็มีผักเยอะเหมือนกันครับผักหลายๆอย่างเดี๋ยวผมยังไม่ได้แกะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เอามาแช่ตรงที่น้ำในลำห้วยไว้นะครับเพราะว่ามันเย็นมากๆและน้ำดื่มที่เราเตรียมมาเราก็จะแช่ไว้ในน้ำห้วยนะครับเนาะมันจะได้เย็นมากๆเลยนะครับในสถานการณ์จริงถ้าเกิดเราหาน้ำกินไม่ได้จริงๆเนี่ยแล้วในลำห้วยก็ไม่มีน้ำแล้วเราจะทำยังไงอีกหนึ่งวิธีการนะครับคืออันนี้ผมจะทำเพื่อเป็นการสาธิตอันนี้เป็นไม้ไผ่ที่พี่เปียกฟันลงมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาให้ดูว่าข้างในลำไผ่นะมันจะมีน้ำจริงหรือเปล่าครับ ดูนะครับว่ามันมีน้ำจริงหรือเปล่า เอาแตก นี่นะครับ นี่นะครับ
หันนำเลยหันหันนำเลย
แสงตะวันเริ่มอ่อนแรงลงแล้วครับตอนนี้ ทีมงานก็เร่งที่จะทำ ร้านขึ้นมาเพื่อเอาไว้วางของนะครับเอาไว้ที่สูงเพราะมันจะได้ป้องกันมดแมลงต่างๆเนาะวิธีการผ่าไม้นะครับ ตามภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะให้มันง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ใช้แรงน้อยที่สุดนะครับพี่เปียกทำให้ดูนะครับ เราดันไม้เข้าหามีดนะครับแทนที่เราจะใช้มีดฟันไม้เนาะมันจะทำให้เราประหยัดแรงขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้กำลังเร่งทำชั้นวางนะครับ ทำชั้นวางสำหรับวางอุปกรณ์แล้วก็อาหารต่างๆครับผมคุณผู้ชม หลังจากที่เรากับทีมงานนะครับ รีบทำชั้นวางของไว้นะครับเพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วเนาะ เพื่อจะได้ยกชั้นให้มันสูงขึ้นวางสัมภาระเนี่ยทั้งอาหารแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเวลาฝนตกมันจะได้แบบเป็นขี้โคลนขี้เลนอย่างเนาะเวลาเราเอาวางอาหารอะมดหรือว่าแมลงต่างๆก็จะได้ขึ้นมาถึงนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาสัมภาระขึ้นวางก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมที่พักแล้วก็รับประทานอาหารอะไรอย่างต่างๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแหมกำเนาะครับผม น้ำเลิกอยู่นะ
ราคาหมดนะ ไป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 
<laughs> ไม่ได้ลักถ่ายเหรอถ่ายซื่อๆนะ
ไปไปไป
ทีมงานกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ ก็เลยเขาอยากขึ้นมาอาบน้ำบนครับ
อ๋ออาบนี่ไม่ได้ไง
เออตายอย่างนั้น
<laughs>
เออฮะ
เอาคืน <laughs> เย็นก่อน
เนี่ย เห็นไหม
เลือดเนาะ
มาถ่ายมาถ่าย การนอนป่าครั้งนี้นะครับผมก็เปียกจะเลือกที่จะใช้เปมุ้งนะครับในการนอนเนาะคิดว่าสองสามวันนี้น่าจะบ่มีฝนนะครับ แต่ก็บ่ประมาทครับยังเตรียมไฟชีตมาอยู่แต่ยังจะบอกกลางเตือนเนาะส่วนน้าทองแกจะใช้เต็นท์นะครับเต็นท์ก็คือกางกับพื้นดินไปเลยเนาะ
แรงตึงแล้วมาสอนแน่สอนตา
โอ้งามเฮ้ยอย่างมึงบอกวงสวรรค์เลยอะ
ก่อไฟก่ออย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอาบน้ำอาบอย่างแล้วก็มีชุดลำลองมาเปลี่ยนกันตัวนะครับอันนี้น้าทองแกเอาข้าวสารนะครับแจกไว้ในกระบอกไม้ไผ่เรียบร้อยเนาะ เราจะเอาไว้หุงหากินกันวันพุธนะครับ อันนี้คือจุดที่ไอ้เปียกอยู่เนาะไอ้เปียกแกใจเปนะครับผมเป็นเปมุ้ง
สาธิครับ
อันนี้ก็คือเต็นท์ของน้าทองนะครับ น้าทองแกก็ใจเต็นท์นะครับเนาะ แล้วก็ของผมนี่ก็จะใช้เปมุ้งเหมือนกันครับ ห่างออกมาแหมหน่อยหนึ่ง จุดนี้คือจุดที่ผมนอนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มมาตั้งหลักปักฐานกันอยู่ชั่วคราวนะครับผม น่าจะประมาณสัก สองคืนสามวันนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับปลาเริ่มเขียวแล้วนะครับผม
ผมหันที่หัวหมูอ่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้น้ำที่เราเอามานั้นหมดลงแล้วนะครับน้ำดื่มเนาะ แต่ขวด ขวดที่ใส่น้ำดื่มมานี่ไอ้เปียกแกจะเอาดัดแปลงนะครับเป็นกับดัก สำหรับดักกุ้งดักปลานะครับ เอาไปดูว่าเพิ่นจะทำอย่างไรกันนะครับ เอานี่ไปใช้ เหล็กแหลมนะครับเผาไฟแล้วก็เจาะเจาะเจาะให้มันเป็นรูพุนนะครับผม เอออย่างให้มันมีอากาศเข้าอ่ะ
คือน้ำเข้าไง
ให้น้ำไหลเข้าอย่างอ๋อ นี่เป็นกับดักแบบด่วนๆนะครับใช้วัสดุที่เรามานะครับผมคือที่เปิ้นเจาะนี่นะครับคุณผู้ชมคือเราจะให้ อ่าสัตว์น้ำที่จะดักเนี่ยมันได้กินอาหารเนาะได้กินเหยื่อล่อที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดปากขวดนะครับผม ตัดปากขวดตรงจุดที่มันเป็นข้อต่อเป็นรูปกลวยนะครับ อันนี้ไอ้เปียกไม่ใช่สาธิตทั้งพอเนาะ เรียบร้อยก็ กลับด้านครับ กลับด้านเอาตัวเป็นรูปกลวยนะ สวมเข้าไปครับผม นี่นะครับพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม
กำลุด
ภูมิปัญญานะครับเนาะคือประยุกต์จาก วัสดุที่เรานำใส่น้ำมานะครับฟังเสียงนกร้องครับคุณผู้ชม บรรยากาศกลางป่าลึกครับ บรรยากาศในป่าตอนโพเพครับคุณผู้ชมมองหลอดมุ้งออกไปแล้วเปิดมุ้งออกขึ้นพอกันแล้วเวลาเรา หาทำเลในการทำที่พักนะครับต้องดูตังบนด้วยเนาะว่ามันมีกิ่งไม้แห้งหรือเปล่าถ้ามันมีก็พยายามเอาไม้สอยสอยลงเสี่ยงๆนะครับสอยลงให้หมดเนาะจะได้บ่อันตรายเวลาลมพัดอย่างนี้นะครับป่าไผ่มันก็ดีอย่างครับเวลาลมพัดลมอย่างมันจะกิ่งไม้อย่างมันบ่ค่อยหักตัวใดเพราะกิ่งไผ่นี่มันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับชีวิตในตอนกลางคืนในน้ำครับคุณผู้ชม อ๋อมีปลามีอย่างก็นี่เนาะปลาปลาปลา หันก่อนในกล้องหันก่อนเรามีถึงปลาถึงกุ้งครับ ปลาไหลครับคุณผู้ชม หันก็ปลาไหลนะไปเย็นนะหันก็ ไปละไปละไปละ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ไอ้เปียกทำไว้เมื่อตอนหัวค่ำนะครับผม เป็นอ่าอุปกรณ์ในการดัก ปลากุ้งอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เราเอากะปิใส่ไปเพราะเรามีอาหารเนาะมันมีเยอะล่อแจกกะปิแตนนะครับผม โยนไปละหนึ่งอัน เนี่ยมัน ปะต้องกินกะปิหึ่มเลยอะ
โอ้ว่าอย่าไปไหน
ดูทีมงานของเราครับ การเอาชีวิตรอดในป่า การหาอาหารเนาะ
แบบขี้เกียจ
เป็นการสาธิต วิธีแบบขี้เกียจที่สุดคือยอดของความขี้เกียจเหรอ <laughs> อันนี้คือบ่อน้ำที่เราขุดไว้กินแล้วก็เอาไว้ทำอาหารนะครับผมตอนนี้น้ำใสแล้วเดี๋ยวเข้าไปดู นะก็ น้ำใสปิ้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาถ่ายให้ดูแหมรอบนะครับ คุณผู้ชมครับผมมามั่นใจว่าคุณภาพของวิดีโอที่ถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยมันจะออกมาดีหรือเปล่านะครับเพราะอุปกรณ์เรามีจำกัดเนาะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม ตอนนี้จะตามทีมงานไปนะครับเพราะว่าทีมงาน ก็จะลองไปหาปลาในตอนกลางคืนนะครับ เพื่อเป็นคลิปสาธิตในการเอาชีวิตรอดในป่าเนาะ ในการหาอาหารครับผมโอ้ดูนะคุณผู้ชมปลาเพียบเลยครับ เชื่องขนาดเลยแต่ตัวมันน้อยครับ
มามาไฟอ่ะ นะ
เออมันไม่เคยหันไฟเนาะ นี่นะโอ้โห <laughs> แทบจะเอาแหลมจี้หัวได้เลย <laughs> ปูครับคุณผู้ชม ไงล่ะ
สู้อ่ะ
มาเอานะครับไทยให้ดูไป หมูอย่าไปอยากกิน หันก่อน ปูครับปู ตอนนี้ทีมงานอาเปียกนะครับเข้าไปส่องป่าตังลำห้วยที่มาซบกันนี่ครับเนาะแต่ว่าผมไม่สามารถจะเข้าไปถ่ายทำได้ครับเพราะว่าน้ำมันลึกครับ อยู่ครับแมงมุมครับผม มองว่ามีพิษหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนมากแมงมุมในประเทศไทยบ่ค่อยมีพิษตัวใดนะครับ อือเขาหนาวครับหิงไฟกัน <laughs> หนาวขนาดครับผมโอ้โห
เก่งนะเก่งนะ
มากินหิมไฟเหรอ
ไม่ได้ต้องแบบทำมันสว่าง
อืม
อันจะมาหอน
คือ ตอนนี้เวลา เกือบสามทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่าวันนี้เรามาถึงค่ำเนาะแล้วก็กว่าจะทำที่พัก ทำมาอย่างเสร็จก็ค่ำแล้วนะครับ ทำอาหารบัตตันนะครับพอดีเฮาห่ออ่าหมูแดดเดียวมานะครับเนาะก็คงจะต้องกินกันอย่างนี้ก่อนครับ ฮ้อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตีแล้วแล้วก็นี่ใหม่ มีหมูแดดเดียวนะครับแล้วก็ไอ้เปียกแกไปได้บะม่วงปลามานี่ครับ
โอ้ล้ำขนาดเลยเนี่ย
นี่ครับ
เอ้าคนเท่ามาก
มันมีสองต้นต้นหนึ่งเขียวอยู่
อือหือ
ต้นหนึ่ง
อืมเหมือน
ต้นหนึ่งเหลือง
เหมือนเหมือนเลยนะเหมือนเหมือนไอ้
ส้ม อันนี้ส้ม ส้มหวาน นักส้มหน่อย แกนหน่อยกินนักไม่ได้นะครับกลางคืนนะครับ
เหมือนข้าวมันมะม่วงนั่นน่ะ
<laughs> ห้องน้ำอยู่ไกลแล้วครับ <laughs>
เหมือนข้าวมันมะม่วงนั่นน่ะ
หมูแดดเดียวครับผม กินข้าวไปหยดสามทุ่มแล้วครับ แต่ที่พักก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เออลืมบอกไปคือ เรามานอนป่ารอบเนี่ยครับมีไอ้ใจดีนะครับจากประเทศอังกฤษนะครับเป็นคนไทยในประเทศอังกฤษเป็นสปอนเซอร์ในอาหารแห้ง แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับผมต้องขอขอบคุณมันมากนะครับ เปิ้นบอกประสงค์จะออกนามเนาะ แต่บอกว่าเป็นคนไทยที่อยู่ในอังกฤษนะครับซื้อมาหลายอย่างนะครับเป็นอาหารแห้ง เอ่อเป็นพักเป็นอย่างนี้กับเปิ้นเป็นสปอนเซอร์ข้างบนนะครับผม เราจะหาอาหารปลาแค่บางส่วนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเปิ้นเป็นสปอนเซอร์มาแล้วครับผม มาตากล้องมากินข้าวกัน
เข้าเข้ากับมะม่วงมันปลายลำด้วย หวานด้วย
เปียกจะต้มชานะครับผม อยู่ป่ากับมะฮูจะอย่างกันเนาะ รับก็จะเจ้าอยู่ <laughs> ต้มชาห้องจีเข้าห้อง <laughs> ต้มชาเรียบร้อยจีเข้ากินเอาเอาตะกะปิทาเข้าเนาะ ก็นึ่งอ่ะแล้วก็จีเนาะเอา
กุ้งกับข้าวเนี่ยอยู่เนี่ย
ไปใส่บอกไว้กุ้งก็บอกเข้า
กะปิยานะครับกะปินี่ยานะครับ
แล้วก็ลองเอากะปิทำเหยื่อนะครับบอกเข้าตะกี้เดี๋ยวพวกมันเจ้าก็ไปพอครับครับผมคุณผู้ชมครับพลาดแล้วครับเวลาเราผูกเปลมุ้งเข้ากับต้นไผ่นะครับเวลาเราตัดเอาอ่าเขาเรียกว่ากิ่งไผ่ออกนะครับมันจะมีน้ำไหลลงมานะครับผมนะซึ่งความจริงแล้วน้ำตัวเนี้ยเราใช้ดื่มกินได้เนาะแต่ทีเนี้ยถ้ามันไหลตามสายเปลของเรานะครับมันจะทำให้เปลของเราเปียกนะครับผมความจริงแล้วการผูกเปลมันต้องผูกติดห่วงเหล็กนะครับแล้วก็มีเชือกอีกเส้นหนึ่งไปผูกติดต้นไม้แล้วก็มาผูกติดห่วงเหล็กเนาะทีนี้ผมลืมเอามาครับผมผมไม่ได้เอาห่วงเหล็กมาก็ทีนี้น้ำมันก็เลยไหลลงมาแล้วก็ทำให้เปลของเรามันจะเปียกได้ครับแก้ปัญหาผมเลยแก้ปัญหาชั่วคราวด้วยการเอาอ่าเขาเรียกว่าปลอกแขนที่ผมใส่มาเนาะพันพันพันไว้ก่อนนะครับเพื่อให้น้ำมันซึมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีครับว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงนะเป็นชาญี่ปุ่นเนาะแกเอามาตัว มันหูจะอย่างกันครับอยู่แปล <laughs> อิชาสเลย นายโทรศัพท์มาเล่นเฟซห้องอะ
ไม่ได้
นี่เหรอ
สัญญาณหมี
มีสัญญาณ
เออ ได้นะ
อยู่อยู่ที่ครับ
ไหนพ่อนะ นี่นะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรตัวเข้านะ
ดูนะครับ ลองเอาโทรศัพท์โทรออกนะครับผม เอามาใกล้ๆไม่พบสัญญาณเครือข่ายข้อมูลครับผม ที่เราอยู่นี่มันมีสัญญาณนะครับ
จบข่าว
จบข่าวนะครับ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมงานนะครับได้แยกย้ายเข้าที่พักของไฟของมันแล้วนะครับเนาะเหลือไว้เพียงแค่แสงไฟจากกองไฟที่เราก่อไว้นะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับผมนะทีมงานก็ได้เข้าที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมคลิปนี้ถ้าทำแค่ อี พี เดียวเนี่ยมันคงจะยาวเกินไปนะครับเนาะประมาณชั่วโมงกว่านะครับผมกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อก่อนนะครับผมจะขอตัดเป็นสอง อี พี นะครับผมตัดเป็นสอง อี พี เพื่อมันจะได้ไม่ยาวเกินไปคุณผู้ชมจะได้บ่เบื่อนะครับนะอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วคลิปต่อไปมาดู อี พี สอง ว่าการนอนป่าในเวลาสามวันสองคืนของเราจะมีกิจกรรมอะไรอย่างเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตีหนึ่งกว่าแล้วยังกี่เข้าอยู่ครับทีมงาน
ลำแล้วครับ
<laughs> โอ้โห ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับตอนนี้ผมกำโทษไฟฉายตัวผมส่องงั้น นาฬิกาไม่ได้พอนาฬิกานะ ตีหนึ่งกว่านะครับ